สวัสดีครับแคคตัสหัวหิน 38 ครับ วันนี้เราจะแนะนำเพื่อนๆในการผสมดินปลูกแคคตัสกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปผสมดินปลูกแคคตัสกันเลยครับ ดินที่เหมาะสำหรับการปลูกแคคตัสนะครับ ควรจะเป็นที่มีความโปร่งมากๆ ส่วนผสมของเราที่จะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ก็คือจะมีด้วยกัน 6 อย่างนะครับ ตัวที่ 1 ก็คือจะเป็นหินภูเขาไฟนะครับ ตัวที่ 2 จะเป็นเพอร์ไลท์2 อย่างนี้เป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ดินมีความโป่งนะครับ ส่วนตัวที่ 3 ก็คือขุยมะพร้าวที่เป็นตัวละเอียดนะครับ ตัวที่ 4 จะเป็นพีทมอสนะครับ วัสดุปลูก ตัวที่ 5 ก็คือเป็นทราย แนะนำเพื่อนๆ ให้เป็นทรายที่มีความร่วนนะครับ ก็คือที่เป็นทรายล้างที่มีความละเอียดเยอะๆหน่อยนะครับไซส์เล็กสุดนะครับ ส่วนตัวที่ 6 นะครับ ก็จะเป็น ดินนะครับ ดินนี้แนะนำเพื่อนๆให้เป็นดินใบก้ามปูนะครับ ก็คือต้องมีการร่อนด้วยอันนี้ เราร่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับร่อนเก็บไว้จะได้สะดวกในการใช้ ทั้งหมด 6 อย่างนี้อัตราส่วนในการผสมนะครับ ก็คือ ทุกอย่าง1ส่วนครับ 1ส่วนทั้ง 6 อย่างเลย เดี๋ยวเราจะผสมกันเลยครับ ดินที่ผสมนะครับ เน้นว่าจะต้องเป็นดินใบก้ามปูเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เราเคยใช้ดินแบบอื่น ซึ่งเวลาผสมไปทำให้ดินเนี่ย ทำให้ดินปลูกที่ผสมแล้วเขามีความแน่น รากไม่ค่อยเดินครับ ตัวนี้ดินใบก้ามปูจะดีที่สุด หลังจากเราผสม วัสดุปลูก ทั้ง 6 อย่างในอัตราส่วนเท่ากันนะครับ ก็คือ อย่างละ 1 หมดเลยนะครับ ต่อไป เราก็จะผสม ตัวที่เป็น กันลานะครับ อีก 3 ตัวก็คือจะมีกันลา มีปุ๋ยออสโมโคส แล้วก็มีสตาร์เกิลจีกันแมลงเข้าไปนะครับ สตาร์เกิลจีนะครับ เราจะใส่ไปเลย สตาร์เกิลจีนี่กันแมลงในดินนะครับ บางทีแมลงเขาอาจจะผสมเขาอาจจะมากับดินที่เราซื้อ ตรงนี้เป็นปุ๋ยออสโมโคสนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ กันลานะครับ เพื่อนๆจะใช้แบบผงหรือแบบเกล็ดก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือจะมี วัสดุปลูกทั้งหมด 6 ชนิดและ ตัวที่เป็น กันลากันแมลงแล้วก็ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะทำการผสมให้เข้ากันนะครับ วัสดุปลูกแต่ละตัวนะครับเขาก็จะมีในเรื่องคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะครับ อย่าง หินภูเขาไฟนะครับ ที่เราใส่เข้าไปก็เพื่อที่จะว่า ให้เขาเนี่ย มีการระบายน้ำได้ดีนะครับ หินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์ ส่วนตัวที่เป็น ดินก้ามปูดินใบก้ามปู แล้วก็พีทมอสแล้วก็ขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับ เขาจะช่วยในการเก็บความชุ่มชื้น ให้ดินเนี่ยมีความชุ่มชื้นที่เหมาะสมนะครับ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะเพิ่มบางตัวได้นะครับ ในกรณีที่เราปลูก แคคตัสบางสายพันธุ์ที่ ต้องการความชุ่มชื้นเยอะหรือต้องการความชุ่มชื้นน้อยแล้วแต่เพื่อนๆจะ สามารถดัดแปลงได้นิดหน่อยนะครับ อันนี้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ก็คือดินที่ผสม ไว้เรียบร้อยแล้วจะมีความ ร่วนมากนะครับ เขาจะไม่จับตัวเป็นก้อน กำดูก็จะแตกอย่างนี้เลย อันนี้ก็คือดีแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับดินปลูกแคคตัสของเราครับ เพื่อนๆสามารถเพิ่มหรือลดวัสดุบางตัวได้นะครับ เพื่อที่จะเหมาะสำหรับสภาพอากาศแถวๆบ้านของเพื่อนๆนะครับ โดยที่ปกติส่วนใหญ่ผมจะเพิ่มตัวที่เป็น หินภูเขาไฟแล้วก็เพอร์ไลท์นะครับ เพื่อให้ดินเนี่ยมีความโปร่งยิ่งขึ้น เพราะว่าบางกรณีนี่เราต้องการที่จะรดน้ำบ่อยขึ้นนะครับ เวลาต้องการรดน้ำบ่อยขึ้น เราก็ต้องเพิ่มตัวที่มีความการระบายน้ำได้ดี ก็คือตัวที่เป็นหินภูเขาไฟ แล้วก็เพอร์ไลท์นะครับ เพราะว่าดินที่เหมาะสำหรับปลูกแคคตัสนะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆเวลาเพื่อนๆรดน้ำนะครับ ภายใน 2 วินาทีน้ำจะต้องแห้ง จากกระถางที่เรารดนะครับ นั่นคือดินที่ดี เพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับแคคตัสเรื่องอะไร เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ